นักเลงอวดเก่งทุกเมื่อ ฉายาสิงห์เหนือเสือไหนอย่ามาขวาง แผ่นดินถิ่นเหนือถิ่นนี้ขอร้องน้องพี่อย่าอวดดีแอบอ้าง ลุงสิงห์ยิ่งใหญ่มานาน อันตพานเตียวผ่านยังก้มหัว เฮ้ย ลูกหลานทั้งหลาย
โอ้
แถวนี้ไผ่ใหญ่
โอ้ลุงไปอู้ลักเลงกาถามมาคนใหญ่คนใหญ่เนี่ยลุงมีหยังมีปัญหาหยัง
บัดใจบัดใจบัดใจบัดจะไปเข้าใจผิด คนใดใหญ่เนี่ยนะลุงใครขอช่วยแบกข้าวสารเมื่อบ้านบัดใดลุงบ่ไหวลุงเจ็บเอ
โอ้
ว
ยกี้ เนี่ยลุงอันแขนซ้ายลุงไอ้มาซับอันอย่างน่ะหูปอันอย่างน่ะ
นี่
ฮะ
จักกิ้มเจ็ดห่างหิวหัว
ข้ามกันไหน
อ๋อละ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  ฮู้ก็ว่าถ้าลุงยกแขนซ้ายขึ้นสัก500เที่ยวนี่อันยังจะเกิดขึ้นสูงหัว
ฟ้าผ่ากะลุง
เฮ้ยน้อยไป
อันก็ฝนตก
เฮ้ยเรื่องเล็ก
โอ้แล้วมันอย่างใดอ่ะ
มันก็ปวดแขนไก่น้อย
โอ้
นักเลงอวดเก่งทั่วไป ฉายาเสือใต้ผู้ยิ่งใหญ่ไผ่ก็กลัว ลุงเป็งนักเลงหัวไม้ฉายาเสือใต้ไผ่หูจักกันทั่ว เวลาลุงเมาหน้ามืดตามัวบักเคยจะกลัวภายไหนสักคน
<laughs> ในศตวรรษนี้ใครจะลองปุตา
โอ้
แน่บอก <laughs>
ลุงตา อะยังเตียวถนนพวกกับ
ต่อ
เก่งบ่
ไอ้เก่งบะเก่งมึงขอปุ่มลุงนี่
อ๋อนักเลงกันเนี่ยฮะ
<laughs> อัลลออัลลอ
อันนี้หูมันอย่างนี้
อัลลอนี่นะ
อ่ะ
คือหมูเขี้ยวตัน <laughs> หมูเขี้ยวตัน
ฮะ อ๋อเป็นนักเลงเนาะแล้วมันจ่วยอย่างเนี่ยมันมีเกี้ยวตันแค่ตันเนี่ย
อัลลอถ้าหากว่าวันไหนลุงระลึกได้เอามือลูบที่ปุ่มระลึกคาถาเอาข้าวอุ่นมา2 กิโลเอาจิ้นทอดมา2 กิโลลาบมา1 กิโลไส้อั่ว2 ขดลุงกินเข้าไปแล้วอันหยังจะเกิดขึ้น
อาจจะเกิดแสงประกายก่ะ
ไอ้บ้าใจบ้าใจ
อ๋อแล้วมันเป็นเกิดอะไรอย่างเกิดอย่างขึ้น
เฮ้ยมันก็เกิดการกัดขี้ปุ่มมากะไอ้น้อย
โอ้ การอู้
นักเลงอวดเบ่งงานปอย บ่เกยจะถอย ผู้คนสับสน สิงห์เหนือมาเจอเสือใต้ บ่ไผก็ไผก็ต้องนอนปี้ปน ป้อหลวงกำนันแตกตื่นอลวน ว่าไผจะโดนลับคาตี๋นงานปอย เออ นี่กาไอ้เสือขี้ปุ๋มบ้านใต้
เออ เนี่ย เนี่ย
หาใค่ปะมาเมินละดีละ กะเดี๋ยวหาจะเอาไส้คิงมาแก้มเหล้าแน่บ่
อันเนี้ยกะตี้เขาลือว่าคิงไอ้สิงห์จักกิ้ม
เฮ้ย สิงห์จิ้มเจ็ดปอดเว้ย
วันนี้แหละ วันนี้แหละ คิงจะได้ฮู้ฤทธิ์ของฮาเหียหน่อย
ใค่ปะ
เอ๊ะ ไอ้เฒ่าหมู่นี้อย่างใดนี่ คนหนุ่มคนก๋ำเปิ้นนั่งไหว้กั๋นเป๋นหมู่เป๋นหมู่ ไอ้สูเฒ่าบ่ดอกบ่ดายจะมาตี๋กั๋นอย่างก๋าง
เฮ้ย คนอื่นบ่เกี่ยว
บ่ต้อง
ปล่อยเขา ปล่อยเขา ปล่อยมัน ปล่อยมัน ปล่อยมันน้อง
เสือใต้
สิงห์เหนือ
เสือใต้
หื้อมันแล้ว
เอาเลย ยอกเลย ยอกเลย แน่จริงยอกเลย
โอ้ย วันศีลบ่ได้เนาะ ถ้าบ่อย่างนั้นคิงเหลว
เหมือนกั๋น วันนี้ตุ๊เจ้านักบ่ดาย ถ้าบ่มีงานวัด
ไอ้เสือขี้เขี้ยวฮะ กะเดียวว่าแน่มอกได้ ฮะ อยู่ตี้ไหน สิงห์เหนือเสือใต้ สิงห์เหนือเสือใต้ เอาตี๋นเข้ายูไป ไปไก๋ๆ